สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Zemicolon นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำฉายาเชี่ยวชาญอาวุธนะครับ นี่เชี่ยวชาญอาวุธ วิธีทำก็เล่นโหมดจัดอันดับนะครับ โดยที่เราต้องแรงสูงกว่า หรืออยู่ในระดับเดียวกับแพลตินัมนะครับ เราต้องใช้พาหนะกำจัดศัตรูนะครับ แล้วก็อาวุธขว้าง sniper ปืน เอ อาร์ ปืนลูกซอง แล้วก็ เอส เอ็ม จี ภายในหนึ่งแมตช์นะครับ เราต้องใช้หกอาวุธเนี้ยกำจัดศัตรู
Okay.
แต่เดี๋ยวถ้าผมทำทุกอย่างครบแล้วเนี่ย ผมจะใช้อันที่มันนอกเหนือจากที่ภารกิจบอกนะครับ พวกปืนกลหนัก สไนเคาะ แล้วก็ปืนพก แล้วก็หน้าไม้อะไรเงี้ย มันไม่ได้ระบุไว้ ไว้ทำ แต่เดี๋ยวถ้าเราทำ quest เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำ
โอเค
ถือว่าแถม ไม่มีใครลงเลยอ่ะ อุ้ย มีแล้วก็ได้ โอเค ทักปุ๊บ มีปั๊บ มันรู้อ่ะ เฮ้ย เจอ คนหรือบอทอะฮะแน่ฮะแน่เฮ้ย ใช้ระเบิดได้ปะเออ อาวุธขว้างจะได้เสร็จเสร็จ น่าจะบอทบ้านเนี่ย เออ โอเค น่าจะบอทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อาวุธขว้างเสร็จแล้วครับ โอ้โห โอเค โอ้เออเฮ้ย โอ้โห ลั่นพอดีเลย อยู่ไหนวะ ยิงเรียกอะโอ้โห อย่าอยู่ในบ้าน ออกมา ออกมา ออกมาให้เหยียบหน่อย เร็ว เราลงไปล่อเขา วู้วู้เว็บเว็บออกมาให้เหยียบหน่อย อะไรอะทำอะไรอะเฮ้ยไปพลทหาร ลุกนั่งร้อยครั้งปฏิบัติ อะไรอะ มันทำอะไรอะเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมา ออกมาเหยียบหน่อย ออกมาเหยียบหน่อย ออกมาเร็ว ออกมานี่ ออกมาให้เหยียบหน่อย เร็ว ออกมาให้ขับรถเหยียบหน่อย ยิงตีน โอ้ ชัก อืม ชักร้อนแล้ว นี่ เอาไปเลย เฮ้ย นี่ไง ขอเยี่ยมหน่อย ขอเยี่ยมหน่อย อย่าเข้าต้นไม้ เออ สวย มีลูกซองไหม โอ้โห ไม่มีว่ะ ไม่มีสิ่งที่เราต้องใช้ เดี๋ยวไปฟาร์มหาลูกซองก่อน ตอนนี้เราเหลือ สไนลูกซองแล้วก็ ปืนไรเฟิลจู่โจมครับ สามอย่าง ก็จะครบแล้ว เออ ก็ไม่ยากนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห นี่เลย ลูกซอง นี่ไง หวานกรุบ เราไปเปลี่ยนรถดีกว่า คันนี้มันแรง <laughs> มันแรงไป โอ้โห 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 พี่ พี่มาแรงมาก เฮ้ย เออ เรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือสไน อย่างเดียวแล้วครับ โดนดักไหมเนาะ เฮ้ย เหมือนจะมีป่ะข้างหน้า เหมือน โอ๊ย โอ้โห เหมือนจะดักว่ะ เฮ้ย เหมือนจะดัก งั้นเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับคุณ ผมขอ ผมขอ เฮ้ย นี่ไงชนไปเลย นี่ คุณ โหดักแล้วไปแล้วอ่ะ มา ใช้ปืน เราใช้ปืนกลแบบว่าอันนี้ไปด้วยเลย ถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่ใน quest แต่เราจะ add เพิ่มครับ อุ้ย อ้าว เห็นแล้วครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ค้าหมดแล้ว เสร็จหมดแล้ว โอ้โห ยังคมอะครับน้องๆ เรียบร้อยครับ ครบหกแล้ว ปืนกลมือ ไรเฟิล ลูกซอง สไนอาวุธขว้าง พาหนะ ครบ
グッジョブです。
นี่เอาไปอีกหนึ่ง ปืนพกด้วยไหมล่ะมาดิ เราไปออกเก่งซะแล้วตอนนี้ ไปเก่งแล้วไง อันนี้ไงปืนเคาะโอเค เรา เพิ่มปืนเคาะเข้าไป นี่เราเท่ากับว่าเราใช้กี่อาวุธแล้วนะเจ็ดแล้วปะ เจ็ดอาวุธแล้วครับ เฮ้ยขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน เสียงเท้าเสียงเท้านู่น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  เรียบร้อย อันนี้ถือว่าเป็นแปดอาวุธแล้วครับ อย่างตึงครับ อืม เคาะเคาะแปะแปะแปะ แปะแปะตายกี่โมงอันนี้ แปะ ตายกี่โมงโอเคตายแล้วครับ ไปหาหน้าไม้กับปืนพกครับเฮ้ยมีคนนั่นน่ะมีคนนั่นน่ะ คุณ อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้โหมันยิงเราแล้วอ่ะ เขาเอาเราแล้วอ่ะ ไปหาคนยิงกับเราก่อนเลย คุณจะหนีไปไหนคุณต้องรับผิดชอบ คุณยิงอ่ะหืเออโอ้โหนึกว่าจะโดนซะแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอนะ ใจเย็นโอ้โหรถจะไหม้แล้วจ้า เอาไฟเผาไปดิ เฮ้ยใส่คุณผิด อุ้ยโอ้โห ใจเย็นครับคุณ คุณใจเย็นๆนะครับ โอ้โหทำไมเห็นน่ะ ฮาววะเห็นได้ไงเนี่ย ดุม ไม่ถึงวะ นี่ไง ไปนั่นนั่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่ สับสนกำลังสับสน งงในหนทางที่ตัวเองจะไปสินะไม่รู้จะไปทางไหนสินะ แกน่ะไม่มีทางออกแล้วยังไงล่ะ โห เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมามาจากไหนอีกอะ เรียบร้อย เคาะแบบ เฮ้ย นั่นนั่นนั่น โอ้โห เข้าหัวไปหนึ่งคน เรียบร้อย เหลือหน้าไม้กับปืนพก เหลือหน้าไม้กับปืนพก เราจะทำครบครบทุกอาวุธแล้ว โอ้โห ไม่มี ขอปืนพกก็ได้ มีไหมเอ้ย โอ้โห เอาว่ะ ขาดปืนพกครับ เฮ้ย ใกล้มาก ใกล้มาก อุ้ยโห ไม่โดน แล้วเขาวิ่งเข้าวงกันหมดเลยเนี่ย ไม่ยิงกันหน่อยเหรอ ไม่โดน เดี๋ยว โห นี่น่าจะเป็น บอทนะฮะ โห ต่อ อันนั้นน่าจะมีคนนะน่ะ ต่อแถวกันเลยนี่ นั่งยิงบอทก่อนนะ โป๊ะ เข้าไป โอ้โห ครบครับ เหลือแค่ปืนพกก็ครบทุกอาวุธในเกมแล้วอะโอ้ย โอ้โห โอ้ย อันนี้ของจริง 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 อันนี้ของจริงเลย ชิบหายแล้ว ก็อยู่ในวงด้วย ชิบหายแล้ว เอาตัวนู้นก่อน อะไรอ่ะ ยืนมองหน้ากันทำไมอ่ะ เหลือแค่ผมกับเขาแล้วครับ ชิบหายแล้ว เขาอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่า
มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
What? อ่าโอเค คุณเปิดจุด คุณเปิดจุดแล้วนะครับ คุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด คุณ คุณหก จะแม่นปะวะ เพราะทุกคำที่พูดน่ะ ผมไม่ฟัง ฉะนั้นคุณอย่าพูด อุ้ย ชิบหายแล้วตีนแตก งงดิ คุณงง คุณงงอยู่ในม่านหมอก เรียบร้อย คุณวิ่งอย่างนี้คุณก็โดน ไง รู้จักเปล่า ปานหมอกอะกระบวนท่าที่หนึ่ง ม่านหมอก ม่านหมอกแห่งความสับสนอะเป็นไง อย่าว่าแต่คุณสับสนเลยผมก็สับสนเหมือนกัน โถ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเชี่ยวชาญอาวุธ นี่แล้วเราก็จะได้ฉายามาใช้ด้วย สำเร็จแล้วครับ นี่ ฉายาเชี่ยวชาญอาวุธเรียบร้อย นี่เชี่ยวชาญอาวุธใส่เลย อ้าวมันใส่ยังวะ อ่านี่ไงใส่แล้ว โอเคใส่แล้ว แล้วก็อย่าลืมหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ โอเคไว้เจอกันครับ